อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม นิวกันดั้ม นักบินหลัก อามุโร เร สังกัดกองกำลังลอนโดเบล หน่วยรบพิเศษของสหพันธ์โลก นิวกันดั้มถูกออกแบบโดยอามุโร เร โดยคำนึงถึงประสบการณ์การต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดของเขา เขาต้องการ mobile suit ที่มีความคล่องตัวสูง พลังทำลายล้างที่เพียงพอ และที่สำคัญที่สุดคือ สามารถดึงศักยภาพของเขาในฐานะนิวไทป์ออกมาได้อย่างเต็มที่ นิวกันดั้มคือเครื่องจักรที่อามุโรใช้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับชาและซาซาบี ในการป้องกันไม่ให้แอ็กซิสตกสู่โลก นิวกันดั้มพร้อมกับอามุโรได้พยายามผลักดันแอ็กซิสออกไป ปรากฏการณ์ที่น่ามหัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อไซโคเฟรมของนิวกันดั้มทำปฏิกิริยากับเจตจำนงของผู้คนทั้งฝ่ายของสหพันธ์และซีออนที่ต้องการปกป้องโลกทำให้เกิดแสงสว่างมหาศาลและผลักดันแอ็กซิสออกไปได้สำเร็จเหตุการณ์นี้จึงถูกเรียกว่า Axis Shock หลังจากเหตุการณ์นี้ทั้งอามุโรเร ชาอัสเบิล นิวกันดั้มและซาซาบี้ก็ได้หายสาบสูญไปท่ามกลางแสงสว่างนั้น กลายเป็นตำนานของสงครามนิวไทป์